ใบเฟิร์นค่ะตอบชัดสถานะกับนักแบดมินตันทีมชาติว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกันค่ะทำเอาแฟนๆหลายคนเกิดจิ้นกันสนั่นเมื่อนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับนักแบดมินตันทีมชาติชื่อดังปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีภาพคู่หอบดอกไม้ร่วมยินดีกันแถมสิ้นปีที่ผ่านมานี้ร่วมทริปเที่ยวทะเลภูเก็ตด้วยกันอีกด้วยค่ะล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์และกระแสจิ้นในครั้งนี้ค่ะพร้อมเคลียร์ชัดสถานะของทั้งคู่คือเป็นเพื่อนกันจริงๆเพราะผู้จัดการเราสองคนสนิทกันก็เลยเห็นภาพคู่หรือไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างเป็นเพื่อนร่วมแก๊งค่ะสถานะกับปอป้อไม่มีอะไรจริงๆค่ะเพราะเราเป็นเพื่อนกันผู้จัดเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นก็มีแต่การเชียร์มีแต่ความหวังดีต่อกันเพื่อนไปแข่งก็อวยพรให้เพื่อนชนะเพื่อนชนะกลับมาเราก็ดีใจด้วยพอเราได้รางวัลนักแสดงนำหญิงเพื่อนก็หอบดอกไม้มาแสดงความยินดีกับเรามีเท่านั้นเลยแล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเพราะเพื่อนซ้อมหนักอยู่แต่ในสนามแข่งเราก็เลยพาเพื่อนไปภูเก็ตพาเพื่อนไปเที่ยวเฮฮาปาจิโกะเพื่อนก็ยิ้มบ้างน่าเศร้าบ้างก็ไม่รู้เพื่อนสนุกไหมแต่ก็ดีใจที่ได้ไปด้วยกันทั้งแก๊งส่วนกระแสที่มีคนจิ้นนั้นสาวใบเฟิร์นก็ยังตอบชัดเจนว่าไม่ต้องจิ้นให้เปลี่ยนจากจิ้นไปเชียร์ปอป้อเวลาแข่งกับเชียร์ละครของเธอดีกว่าอ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักของแก๊งเพื่อนนะคะเห็นว่าสาวใบเฟิร์นตอบว่าเป็นเพื่อนก็น่าจะเป็นเพื่อนละค่ะจะเป็นอย่างไรต่อก็ต้องรอติดตามกับประเด็นนี้นะคะ